วันนี้รู้สึกง่วงมาก ก็เลยจะให้ลูกสาวชงมอคค่าเนาะ แต่ว่าอยากกินเข้มข้นหน่อย วันนี้ก็กินโกโก้2ซอง แล้วก็กาแฟ1ซอง รวงข้าวจะผสมนะคะ กาแฟกับโกโก้ลงไปในแก้ว อย่างนี้เลยง่ายๆนะคะทุกคน อันหนูเทน้ำลงค่ะลูก เทน้ำลงนะ นี่นะคะ น้ำธรรมดาน้ำปกติเลยนะ ก็คือใช้ลูกสาวคนให้ด้วย นี่เลย คนๆไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ละลายค่ะ เพราะมันไม่มีกากเนาะ เป็นกาแฟเป็นโกโก้ที่ไม่มีกาก อร่อยทุกคน เราจะทำมอคค่า ทุกคนพอชงไปได้แบบสักแป๊บหนึ่งเนาะ มันก็จะได้แบบนี้ เห็นไหม ละลายเรียบร้อยแล้ว เราก็ใส่ลงในน้ำแข็งเลย เทมอคค่าลงไป โอเค ก็เพียงเท่านี้ค่ะ เราก็ได้โกโก้เย็นแล้วเนาะ สำหรับคนที่แบบสายทำงานนานไม่มีเวลาทานอาหารนะคะ โกโก้ของเราเนาะ ประกอบด้วยวิตามิน 36 ชนิดตามนี้เลยทุกคน เยอะมากเนาะ กินเราได้อาหารครบเลยนะ ทั้งผงโกโก้ ผงโปรตีนข้าวนะคะ ผงนมด้วย แล้วก็ตัวกาแฟเนี่ยนะคะ มีส่วนประกอบถั่งเช่าเนาะ ทำให้เราสดชื่น แล้วก็ไม่มีไขมันทรานเนาะ ครีมเทียมไม่มีเนาะ ทำจากน้ำมันรำข้าว นี่ทุกคนคลีนทุกอย่าง ทำให้เรา build block burn แล้วก็ตัวโกโก้เนี้ยทำให้เราหน้าเด็กด้วยนะทุกคน นี่ต้องมาลองชิมกันนะ อาหารครบจริงแล้วขายดีมาก วันนี้ต้องออกไปส่งน้องด้วย ดีอย่างนี้นะคะทุกคน ลูกสาวก็ทำให้ทานได้นะ แล้วก็มีเวลาอยู่ที่บ้านด้วย ทำออนไลน์ทำที่ไหนก็ได้ เดี๋ยวต้องออกไปส่งโกโก้นะทุกคน อันนี้ของนอกสต็อกของคลังบริษัทเนาะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันนะคะ